เอาให้ได้นะหงแดงนะโอ้โหลิเวอร์พูลเดินหน้าคุยกับบาเยิร์นแบบจริงจังวงเล็บเลยนะแบบจริงจังเพื่อหวังสอยตัวไรอันกราเฟนเบิร์ชนะครับอันนี้เป็นรายงานจากเดลันติครับบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังทำการเจรจากับบาเยิร์นอย่างหนักเลยถึงการเซ็นสัญญากับไรอันกราเฟนเบิร์ชมาร่วมทีมแบบถาวร เป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวกราเฟนเบิร์ชมานานแล้วแต่ความคืบหน้าดีลเนี่ยมันสำคัญมากๆเมื่อวานนี้เองนะครับ ถึงแม้ว่าดีลนี้ยังไม่ได้ใกล้เคียงที่จะเกิดขึ้นหรือว่าการันตีว่าจะมีการย้ายทีมแต่ทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาเรื่องค่าตัวกันอยู่ หากว่าลิเวอร์พูลเชื่อว่าค่าตัวที่คุยกันพอจะเป็นไปได้ครับพวกเขาก็ยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการเพื่อคว้าตัวกราเฟนเบิร์ชในอีกไม่ช้าเออเชื่อว่าไรอันกราเฟนเบิร์ชคนนี้สนใจมาที่ลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรอื่นนะครับที่ให้ความสนใจเขาซึ่งรวมถึงแมนยูแต่แมนยูเนี่ยกำลังพยายามคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตอยู่ณตอนนี้ บาเยิร์นยินดีรับฟังข้อเสนอสำหรับไรอันกราเฟนเบิร์ชนะครับแต่ก็ตามการปล่อยนักเตะนั้นอาจจะเป็นการขึ้นอยู่กับว่าเออตามหาคนมาแทนตำแหน่งนี้ด้วย เขาเพิ่งย้ายมาจากอาแจกครับมาอยู่ในบาเยิร์นนะครับเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ก็สนใจอำลาบาเยิร์นแล้วแหละเพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องฤดูกาลที่แล้วกราเฟนเบิร์ชได้เป็นตัวจริงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับไปแค่สามนัดและในซีซั่นนี้ครับก็ได้พึ่งสำรองไปแค่เกมเดียว